สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะจะพามาดูตัว Monster 796 S2R นะครับ คันนี้เป็นรถปี 2015 ครับผม รถวิ่งมาเพียง 4,000 กิโลเท่านั้นนะฮะ สภาพป้ายแดงกันเลยนะครับผม คันนี้พี่ตีเปิดราคาไว้ที่ 249,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถสวยๆ สภาพสวยๆ เลยนะครับผม คันนี้เนี่ยนะฮะดาวเริ่มต้นที่ 89,000 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เซลล์ X ได้เลยนะครับ เรามาดูของแต่งกันบ้างนะครับ คันนี้เลยนะฮะ เป็นท่อแต่ง full ไทเทเนียมเลยนะครับ กระจกแต่งมีมาให้พร้อมนะฮะ ยางคอนติเลยนะครับผมสภาพใหม่ๆกันเลย ฮับสเตอร์หลังแต่งมาให้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะฮะ สามารถติดต่อเซลล์ X ได้เลยนะครับ 0618128889 ครับ เซลล์ X ยินดีบริการครับผม